สวัสดีครับมื้อนี้พบปองพ่อครับร้านเซฟมิวสิคครับ มื้อนี้มาแนะนำเครื่องปั่นไฟ Denyo 25 ES ครับเดี๋ยวเบิ่งข้างในครับ ระบบเครื่องครับแห้งครับไม่มีเปียก อันนี้เป็นเครื่อง4สูบอีซูซุครับได Denyo 25 กิโลครับผม เป็นเครื่องดีเซลครับ ไม่เยี่ยมครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ ครับผม ดูหน้าจอครับผม ต่อไปครับ ES ครับจอดิจิตอลครับผม รวมเรืองามเลยครับผม นี่ครับ เราขอจบการรีวิวเครื่องนี้นะครับแล้วติดตามเครื่องต่อไปครับสวัสดีครับ